ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับนี่ครับผม ชั้นวางของนะครับผม ชั้นวางเครื่องมือของ KEYANG นะครับผม อ้าวพี่กดมึงไปนั่งทำอะไรโน่นน่ะ เอ้ยพี่กดไม่รู้งานเลย
สีอะไรเนี่ยมันเป็นสีอะไร
นี่ สีแดงไงของเคของเค
อ้าวใส่แว่นอย่างนั้นยังรู้อีกเหรอว่าเป็นสีอะไร
ของ KEYANG ต้องเป็นสีแดง
อ๋อ
ไม่ใช่บอดสีพี่นุ้ยนี่นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เป็นคล้ายๆเอ่อตู้เลยใช่ไหมพี่กด ค่อยๆค่อยๆนี่ครับ ไหนอะคู่มือ ครับก่อนอื่นนะครับเราต้องหาคู่มือก่อนนะครับว่า เอ่อจะประกอบยังไงนะครับประกอบแบบไหนนะครับก็อันนี้ อันนี้ชั้นนะครับผมชั้นไม่ใช่แกนะครับ นี่นี่คือชั้นนะครับนี่ ตัวนี้นะครับน่าจะเป็น น่าจะเป็นเสานะครับผม เสา เอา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 พี่กดยกไม่ออกเอาทีละชั้นเนี่ยกด
เอามีเอา
แรงเยอะไง
ทำไมมันมีเป็นข้างล่างแบบนี้
อะไรนะ
ทำไมมันเป็นแบบนั้นอ่ะ
อันนี้น่าจะเป็นโต๊ะไงโต๊ะคว่ำไงพี่นุ้ยใช่ไหมวะ เดาไปทั่วนะครับผมใช่ว่าก็ไม่รู้ อ่ะกด อะไร น็อตนะครับ นี่น็อตนอสระออตน็อตใช่ไหม
ไม่ใช่อะ
ใช่ไหมพี่นุ้ย
ไม่ใช่อะ
ไม่ใช่ โอ้โห เอาแล้วจะเอาแล้วคู่มืออะ คู่มือ
คู่มือไม่มี
คู่มือไม่มีนะครับผมไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวแคะแซะแงะจะใช้ วิจารณญาณเองก็แล้วกัน อ่าพี่กบมึงฉีกกันมา จะได้ใหม่ โอเค นะอ่ะ เริ่มแรกเดิมทีต้องต่อกับอะไรอ้าวมันจะโค่นใส่กูไหมเนี่ย นี่นะครับก็อันนี้
มันเป็นถุงซีลเหรอหรืออะไร
ใช่อันนี้มันก็เคลือบมาให้ใหม่ๆไงพี่นุ้ยโง่เยอะมึงอะ นี่นะครับผมก็ตัวนี้นะครับเวลาทำนะครับ เอ่อมันเป็นพลาสติกที่เอาไว้อืมเขาเรียกอะไรเอาไว้เคลือบอาการการเป็นรอยมานะครับก็สินค้าจะได้ส่งถึง ลูกค้านะครับว่าใหม่กิ๊กนะครับผมไม่มีรอยนะครับนี่ครับก็การรอยนั่นแหละอ่ะพี่นุ้ยมาดูใกล้ๆเห็นไหม เห็นนะเออเห็นดิไม่เห็นยังไงมาใกล้ขนาดนี้ไม่เห็นยังไง
เห็น
นะครับอ่ะ นี่ครับฉีก นี่นะครับอันนี้นะครับแคะแซะแงะซื้อมานะครับก็จะเอามาไว้วางเครื่องมือ
พี่กดมันหาอะไรเนี่ย
นะครับอะไร มึงหาอะไรพี่กด
หา หาคู่มือ
ไม่มีแล้วมีแค่นี้แหละ พี่กดยังหาคู่มืออยู่นะครับ
เฮ้ยแสดงว่าเนี้ยคือฐานด้านล่างแน่เลย
ใช่ดิไอ้ นี่ KEYANG มันก็ผมนี่ KEYANG ไม่ตายไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้คือสินค้า KEYANG นะครับเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับก็จะเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไรพี่กดเครื่องมือช่าง นะครับเครื่องมือช่างรุ่นใหม่เนี่ย อันนี้เป็น เป็นแบรนด์ของเกาหลีก็นี่นะครับผมตรงนี้นะครับก็มีที่ให้ใส่น็อตอ่ะพี่กด ไปไหนเอาน็อตมา ก็นี่นะครับใส่น็อตนะครับผมน็อตเขามีมาให้นะ น็อตมีมาให้นะครับก็ อันนี้นะครับก็จะเป็นขาเอ่อเป็นชั้นนะครับของ KEYANG นะครับแค่แงะ
น็อตเบอร์อะไรเบอร์อะไร
น็อตเบอร์สิบเจ็ดนะครับผมก็ ตรงนี้นะครับแคะแซะแงะก็จะซื้อเอ่อชั้นนะครับเอาไว้ใส่เครื่องมือก็แล้วกันนะครับ ก็เครื่องมือของ KEYANG ก็จะมา เรื่อยๆนะครับผมก็อันนี้นะครับก็ใช้ดีแคะแซะแงะก็เลยจึงบอกต่อนะครับก็เป็นเอ่อเขาเรียกอะไรเป็นแบรนด์ใหม่นะครับมาจากเกาหลีนะครับผม แบรนด์เกาหลีเอ๊ะประเทศ
ใช่เปล่า
ฮะ
ใช่หรือเปล่า
ใช่ นี่นะครับผมเอ๊ะได้แล้วหนึ่งข้างนะครับก็อันนี้เป็นขาชั้นนะครับขาชั้น ขาชั้นไม่ใช่ขาแกนะครับ ก็นี่นะครับผมอ่าคำเอานะครับ พี่กดชอบคำนะครับ คำไปมั่วๆนะครับก็อันนี้นะครับคาดว่า คู่มือน่าจะหล่นหายนะครับผมก็
ระหว่างส่ง
อ่านะครับก็พอดีนะครับเขารู้ว่าเป็นแคะแซะแงะนะครับเดี๋ยวแงะจนได้นะครับผมอ่ะรอดูนะครับรอดูว่าเราจะใส่ได้หรือเปล่านะครับ ก็นี่นะครับโอ้โห เบลอเทอเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ แคะแซะแงะซื้อเออหีเจียวได้ตัวเดียวเองนะครับ จะพอวางไว้เนี่ยหีเจียวไปด้วย
ห้อยเต็มเลยเอาสายระยงระเยงให้เต็มเลย
นี่นะครับพี่กดนะครับกำลังหาวิธีการเสียบนะครับ เฮ้ย เจ็ดเคเสียบได้อ่ะ โอ้ ก็นี่นะครับผมเอ๊ะเป็นร่างเป็นรูปนะครับผม
มีมีหลังคาแล้ว
มีหลังคาแล้วเหลืออันนี้เหลือนะครับเหลือพี่ด้วย
เขาเอามาให้สำรองไง
ฮะ
สำรอง
สำรองอะไรของมึงเอามาใส่นี่แหละมั่ว นะครับ ตัวนี้นะครับน่าจะเป็นเอ่อเอาไว้ใส่โลโก้นะครับผมตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นอะไรที่มีมีรูน็อตด้วยนะครับผมมีรูน็อตด้วยนะครับ เดี๋ยวรอพี่กดก่อนนะครับ
มาแล้ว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 นี่โลโก้มาแล้วโลโก้มาแล้ว
เหลือนะครับเหลือ
เฮ้ยมันต้องยัดเข้าข้างในนั่นไงเออนั่นไงนั่นไงพอดีเป๊ะ
นี่ เป๊ะยังไงอันนี้ยังไม่ได้ใส่พี่โก๊ตนี่ป้ายมันต้องใส่ร่องนี้นี่นี่นี่ร่องนี้นี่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 
อ่ะรีบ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 
อ่ะก็นี่นะครับผมอ่าอันนี้นะครับเป็นกล่องนะครับกล่องไฟนะครับก็เราจะเอาไฟใส่ก็ได้เรื่องของเรา ก็เราจะใส่ป้ายติดแบบนี้นะครับผมแล้วก็เอาไฟใส่เข้าไปข้างในเอ๊ะ
โอ้ไฟมันจะมีรูๆน่ะสวย
ใช่ใช่นี่นะครับพี่กดยังไม่เสร็จนะครับก็เราใส่ป้ายก่อนนะครับมันก็ขันน็อตไม่ได้นะครับผมมันก็จะบ่นอีกนะครับผม
ไหน
แหมนะครับผมก็สวยงามนะครับก็อันนี้ก็เป็นป้ายของ KEYANG นะครับ
เพิ่งซื้อเขามาชิ้นเดียวเนี่ยนะเอาอันนี้มาแล้วเนี่ย
ก็ ก็คือนะครับต่อไปนะครับแคะแซะแงะก็จะเอ่อใช้ผลิตภัณฑ์นะครับของ KEYANG นะครับเวลาในการทำงานนะครับก็ก็เขาว่าเป็นของเกาหลีนะครับก็เป็นเอ่อเขาเรียกอะไรเป็นทุ่น
ของใหม่
ทุ่นอ่าทุ่นทุ่นอะไรนะพี่กดทุ่นทุ่นทองแดงทุ่นทุ่นทุ่นพวกสว่านอะไรเงี้ยมันจะมีความแข็งแรงมากนะครับผมก็อันนี้นะครับแคะแซะแงะก็จะลองใช้นะครับก็เลยนะครับเวลาทำงานนะครับเหมือนเมืองนอกเห็นไหมเอ๊ะเหมือนเมืองนอกอ่ะจะเห็นเครื่องมือเต็มเลยนะครับก็
เวลาจะใช้ก็หยิบ
อ่าเวลาจะใช้ก็หยิบออกมานะครับแต่ทีนี้นะครับแคะแซะแงะทุนมันน้อยนะครับก็ซื้อซื้ออันนี้มาก่อนนะครับก็ค่อยๆนะครับผมค่อยๆแล้วก็เอ่อจะได้มีของเยอะๆกับเขานะครับก็นี่นะครับผมเหลือนะครับวันนี้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับว่าเหลือเราก็จะต่อบนได้นะครับส่วนอันนี้นะครับจะจะให้ใส่ข้างล่างนะครับก็ยังไม่เป็นไรนะครับของเรายังไม่เยอะได้เยอะแล้วก็ค่อยว่ากันนะครับผมก็ตอนนี้นะครับพี่กดนะครับก็ได้ใส่ตัวนี้ให้ดูนะครับอ่านะครับว่าวิธีการจะแขวนของนี่นะครับแคะแซะแงะซื้อมาแล้วหินเจียนะครับผมหรือลูกหมูนั่นแหละนะครับของ KEYANG นะครับก็นะครับแคะแซะแงะก็จะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อเอ่อสินค้าของ KEYANG ไม่ว่าจะเป็นตู้แบบนี้หรือว่าจะเป็นเอ่อที่โชว์แบบนี้หรือว่าจะเป็นเอ่อหินเจียนะครับผมลูกหมูนะครับก็เข้าไปซื้อได้นะครับแค่แค่แซะแงะจะทิ้งลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อไว้ที่ใต้คลิปนี้ก็แล้วกันนะครับผมนี่นะครับผมก็ใส่ป้ายเลยนะครับ
อ้าว อ้าวมันมันมีรูให้ใส่เหรอ
อ้าว มีรูให้ใส่ใส่ผิดรูเขาแล้ว นะครับนี่นี่นะครับผมอ้าว ทำไมมันไม่เข้ารู อ่าโอเคเข้ารูนะครับนี่แบบนี้อ้าสวยงามนะครับก็ นี่นะครับผมก็อ้าวพี่กด ไอ้หินเจียนี้จะวางยังไง นะครับ นี่นะครับผมสวยงามนะครับผมสวยงามมากนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็ สินค้า KEYANG นะครับผม ก็นี่นะครับผมชั้นวางหรือตู้โชว์หรือ ที่วางเครื่องมือนะครับผมเครื่องมือช่างของ KEYANG นะครับผมก็สวยงามนะครับดูโลโก้ข้างล่างซะก่อนนะครับผมของเกาหลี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 เกาหลีนะครับผมก็สวยงามมากนะครับผมอันนี้เราจะใส่ไฟก็ได้นะครับเนี่ยพี่กดนะครับน่าจะใส่ไฟได้นะครับนี่นะครับเอาไฟไปซ่อนไว้ในนี้ได้นะครับหรือว่านะครับก็ยังเราไม่โชว์นะครับเราจะเก็บไว้ก็ได้แบบนี้นะครับเอาซ่อนนะครับให้พี่กดหาไม่เจอนะครับแบบนี้ ซ่อนตังเมียนะครับ เดี๋ยวออกมาก่อนนะครับ ก็อันนี้นะครับก็ใครนะครับเห็นว่าสวยงามแล้วก็เป็นระเบียบดีนะครับก็ยังไงนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อยากจะซื้อนะครับแคะแซะแงะจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ที่ใต้คลิปนี้ก็แล้วกันนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ